หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สบายดีบ่ล่ะ
เมียมาเอารถ
โดย โอ้ ได้เลยขนมหลายแท้เฮ้ยนี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเตียงพี้
หาไม้ใช่แม่ บ่ได้แม่นะ
มาลูก มา มาเจนะ
นี่ไง
ถุงยางยังชีพพอเตียง ป้าสิมีนั่ง สิมีราคาขนมให้นี่ ไอ้น้องบิวเอ้ย
พี่ลูก พี่ พี่
ดี มาน้องบิวลงมาดินนำพ่อตู้พอดี อ่ะลูกอ่ะ เออ
นมเมือลูก นมเมือ
อ่ะ นมเมือลูกหล่ะ โดย
ใจ
เอ้า บอยนึงมาเอาอ่ะนี่
โอ้ สิไปกรุงเทพฯ แล้วมีเงินได้บาทนี่ได้
บ่ บ่ เอฟนะ เออ เอฟหาก็ได้ เอฟเด้อ
วิว ซื้อทุเรียนจุ๊บบ่บาทนี่
เอาลูกเจ้า 2,000 ลูก พ่อตู้ฝากมาให้น้องบิวกับน้องพิงคนละล้านนะลูกเด้อ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ทั้งแม่ตู้กับไอ้ชินกำลังจะเอาเตียงลง ยามขึ้นใส่วันนี้นะ ใส่ เฮ้ย ใส่เลย ใส่มาพี่ลูก
ยามออก ยามออก ยามออก
ยามไป มาใส่
ใส่มานี่ มาหา มาป้าสิหามเตียงนี่นั่ง
หาเย็นนั่นได้ได้นะ
มาเช้าเย็นอยู่ข้างหนึ่ง สี่คนก็ได้แต่ใส่ใส่ได้
นี่บ่ป้าเอิ้นน่ะ ได้เบิ่งโทรศัพท์เด้
มาบ้านพี่ มาจับ ยังบ่ไล่ล็อกตัวนะลูกเอ้ย เอาก่อนเด้อ เอ้ย เช้าเย็นนะ
ได้ละแม่
พักก่อน พักก่อน แป๊บนึง มาเลยนะ ป้าสิย่อเตียงนี่ ยังบ่ไล่บ่ โอเค ลูกอย่าไปลูกหลานอย่าไป อยู่ในห้องพุ่นเด้อ ห้องพุ่นเด้อ เอาไปลูก เพิ่นบ่ให้บ่
บ่ บอกแล้ว เดี๋ยวเราก็มีคือ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้น ไม่ใช่ ขึ้นเทิงเลยลูก อยู่เทิง ตู้หนึ่ง
เอ็มเอาเลยเอ็ม
เอ็มเอาแล้วลูก มือเจ้าเด้อ เจ้าดึงแม่ ดึงกลางเลย เออ ดึงไปเลย เออ เออ ดึงไป ดึงกลางเลย
แล้วอะให้นอนลงได้แล้วบ่นะ ถ้าจ้างคนขึ้นมานอนให้นอนหงายขึ้นแล้วบ่นะ แล้วจ้างคนมานอน
บ่ได้บ่
บ่ หมอแพทย์เคยนอนแล้ว
ไปกันนะ เนี่ย เราขึ้นมาเนี่ย มาพี่ก่อน เดี๋ยวนอนขึ้นเลย อ่ะ เนี่ยมา ไป เนี่ยมาเลย พี่ เพราะแต่ว่าเราให้นั่งดินเลยเนาะ เหมาะเลย
หมอนั่นเราอ่ะ ยันคนนอนเราอ่ะ
มานั่งก่อนสาธิตพอนอน พอก่อน ทำงานก่อน บัวอะไร มานั่งดินก่อน เดี๋ยวเราก็ได้เขาซีมาเอาขึ้นเลย
เนี่ยเอามาแปะนี่ไปเลยเนาะ
หืม
จะถึงเอามาแปะนี่เหรอ
เอา เออ เขาเนี่ยไปพุ่น เนี่ยไปห้องนั่นแหละ ไกลที่ แกให้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บออกบ่
หืม
บัดฝนตกมาโลด
นี่แม่สิหักก่อนสิ
ตัวนั้นตัวน้อยนั่น ลุงบอกไปนี่เฮือนเล่าน่ะ
ตัวอะไร
ตัวน้อยนะ
เดี๋ยวนะ แล้วแต่ฝนมัน เดี๋ยวมันหักมันดอกก็ได้เนาะ
หักบอกนะ บอกมันเพิ่นสิพังความ
แล้วก็ว่าตารางเฮือนเด้ ไปให้เรานั่งดิน ให้ป้าเรานั่งดิน
เอาไล่แล้ว
บอกเราไปดินก่อน ตอนนี้ยามแดงนะ เฮามีหม่องนั่งเดี๋ยวเฮาจั่งย้ายมา ดีกว่าเรานอนเฮือนรถไถนะ ลูกเขยยังเรามาบอกว่าป้าเอาไปนอนดินก่อน มาซอยเนาะ โอ้ย ถามเท่านี้ก็เมื่อยหอบ
เมื่อย
หามเตียง ยังตู้ไปใช้
แรงงัว
ขายใช่กระเป๋าแล้วเป็นยัง
ขายครับ
เนาะ อาสันโอเคล่ะเอ้ยเนาะ โดย เนาะ หลังจากที่ว่ามาแล้วก็ฝนก็สิมาแล้วบัดนี้ ขี้ฮ้อบัดเมื่อได้บัดนี้ แล้วตู้มันกล้ายาวเติบบ่ตู้
อ่ะ บุยลงใจค่ะพี่เดียว เพิ่นว่าสามไฮ่นะ เพิ่นว่าสิหว่านปะอีก เพิ่นว่าให้หมูสิ้นไปมื้ออื่น เพิ่นเพราะว่าอยากลงไทย เอ้า
ลงไพ่
ลงไทยเพิ่นแล้ว
โอ้ หรือว่าลงไพ่ <laughs> อาชินสิไปไทย
แม่น
โอ้ ไปหาเงินมาแต่งเมียบ่
หาเงินมาแต่งเมียจ้ะ
เสร็จบัดนี้น้องพิงบ่มีพี่เลี้ยงได้สะบัดนี้
ใจไปเฮ้ยเนาะ
บ่ แล้วเก็บเอาเลย แพ้เก็บเอา แพ้แล้วเก็บ
เอาเก็บขึ้นมาหอยช่วยแล้วค่ะแพ้
มีงานเด้อบ่สิลงไทยน่ะ แต่บ่มีงานอย่าไปได้ พี่น้องเฮาบ่มีแล้วอยู่พุ่น
งานนำมันมา
ไอ้พันไอ้ยู
ไอ้พันไอ้ยูมันมา
เสียงดินแบบเสียงดิน
ก็มี
ไปอยู่น้ำมันมา เขาบ่มีเมียเบิดบัดนี้
เอาไอ้ซินอยากได้เมียกะเอาผู้สาวไปเฮ็ดงานนำกัน หาเงินแต่งช่วยกันแหละ
แกเก็บเอา อยากไปไหม อยากไป
อยากไปเนาะ หาเงินคือว่าได้อยู่บ้านเฮาก็ว่าบ่พอสิได้ พอได้แต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทางเบิ่ง เฮาอยากไปก็ให้ไปเบิ่ง นาก็ว่าหว่านไว้หลายอยู่
ปีนี้ตกกล้าละ ตาน้อยหนึ่งปีนี้ ตาน้อยก็ห่าง
ไอ้ตู้แล้วสิให้คิดฮอดอันลูกชายล่ะ
บ่คิดฮอดเนาะ ก็มามีการมีงานจักเทื่อ
ลูกชายล่ะไปป้าโดนไห้จัก เราอยากได้เมียแล้วนะ เราอยากได้เมีย หาเงินแต่งเมียเลย
ความทุกข์ความยากให้มันจักบ่
ตู้บ่พักผ่อนกินข้าวเที่ยงกันบ่ กินแล้วบ่ข้าวตอนเช้า
กินแล้ว
ได้หยังกิน
ต้มหน่อไม้กับปิ้งซี้นหมูแน่ เช้า ซาพ่อละว่าลำไฮ่ลำนาแล้วสำเร็จก่อน จั่งไปทางไหนเราอะ
โอเค โอเค ซั่นเนาะ อยากไปก็ไป เฮ็ดจั่งใดซะ เออเนาะ หามเตียงมานั่งพักผ่อนกับแม่ตู้อยู่นี่ มาสินอน ลงนอนเลย แม่ตู้ให้นอน
นอนเลย
เพิ่นหะ เพิ่นคลำได้เพิ่นบ่ขึ้นเนาะ
แม่น
แม่ตู้ไห้บ่
ไอ
แม่นบ่ ย่างกระถิ่มเลยบัดนี้
มันบูด
อยู่มานั่งอยู่ดีๆ แม่ตู้ไห้ นั่งร่วมกันก็ไห้ชุดอยู่กึ่งอยู่แล้วซะ
เขาได้ไอเลย ตาแตกตาแตนบ่อยู่ อยู่หน้า
ตู้แล้วบ่ ตู้คือเงียบแท้บัดนี้
อยาก
หนาวแล้วหรือบ่ เออ
ใส่นั่น ใส่พับ
โอ้ ถึงมื้อแล้วลูก ได้บ่
ใส่พับนะ
ใส่บานพับ
ใส่พับ
ใส่ใบยังใบพับบ่ ไปลูกกลูกกอนนะบัดนี้เนาะ บ่กินข้าวกันบ่ตอนเที่ยง
จักบ่กินข้าวบ่
มีหยังกิน
ยังแกงไม้
หน่อไม้ ต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วบ่ มีสามเมนู นั่งกินข้าวเพิ่นบ่ให้ติ นั่งอยู่นี่ นั่งกินข้าวเฮาไปนอนเนาะ
เนาะ
จะให้เอื้อยชายเอาผ้ามาเช็ด กินข้าวกินน้ำ เราเด้งเราอย่างมันแล้วว่าเราสิไปนาอะไรยังเหลือสามปองนี่แล้วว่าบ่
สามปองก็บ่ได้เอาได้มื้อเดียว ขโมยเป็นมื้ออื่น
เผื่อครบเผื่ออย่างอีกติ เจ้าก็บ่ไป ให้พ่อเราไป
ได้ยังวะ
ก็อยู่เฮือนมื้อนี้ มื้ออื่นนี่พอมาจั่งไปพร้อมกัน ไปยังนายังไว้ลำนา เฮาสิไปนาอยู่แล้ว เมื่อได้แห้งนะ
โอ้ย โอ้ย ใกล้จะเบิดเดือนนี่พุ้น
โอ้ my god
ทรายว่าโล่งเลย ทรายว่า
อยู่แถวหน้าอันนาค่ำนี่เราบ่เลย
จ้างนกเก้า <coughs> มาเท่าไรแม่บ่ อันแถวนาโคก
3,000 5,000
3,000 5,000 เอาบ่ทราย สามคำเฮาก็ได้เดี๋ยวจัง 50
เอ้า เขานี่น่ะ สะเวนเพิ่นนั่นประจำนา
อยู่บ่งแถวละแต่คือว่าสองมัด 5,000
สาม
อยู่แถวละแต่ มันเป็นแถวนี้
มัด 2,000 มัด 2,000 สูงสุด แล้วก็สามมัดห้าเนาะ อ๋อ มัดก้า ตะกี้มัดละพัน
เก็บ
อ๋อ แต่งแล้วแต่งให้ เอิ้นประตูมากินพร้อมกันเลย มันดูเตียงสิ
ยังไงน่ะ
เอาแกงหน่อหมกหน่อไม้แล้ว แกงหน่อไม้แล้วก็แจ่ว เจ้าน้ำตู้นี่
ประตูแล้วกินแกงไม้น้ำนี่กินแห้งเหรอ
อดไปกินแล้ว
โอ้ย มันหลายแนวเนาะ
ลาบซี้นกะมันยังบ่ขายเดี๋ยวนี้
กินลาบซี้นเนาะ
กินลาบซี้น โทรกับผู้คอยแล้วเปิดนะ
กินหยังกะบ่คักได้หนึ่งแล้วอ่ะ
คักหยัง
บ่มีแข้ว
บุญกิน
บ่ตู้น
อยู่หน้าไปแต่ต้มข้าวต้ม
อยู่หน้าต้มก็ต้มก็กินบ่ได้ซ้ำนะ กินบ่ได้ ลุกกลางคืนพันคืนเพิ่นน่ะ แม่ตู้นั่นกินข้าวเจ้าก็พออยู่อยู่ เดี๋ยวมันดึงน่ะ กินแกงหน่อไม้ก็
แล้วเรามาติดตัวนี้ไว้ก็ทำคุณเพิ่นเอาเข้าซุกไว้แล้ว เฮาว่างๆ นะ เฮาจะมาใช้
ช่างเพิ่นนั่นบ่ได้ทางน่ะ
มีแต่เพิ่น
บ่หันมีแต่แบบอันแทงหูมันซื่อๆ หั่น
แทงหูใส่บานพับไว้บ่
ส่วนดอกมันกะอันเดียวบ่ได้
เพิ่นได้เวียกได้งานก็จังมาเก็บกะโหลกกะโหล
โอ้ย คำแม่นเล่า <coughs> คำแม่นเล่าผู้เดียว มีแต่สร้างคำเพิ่นนะ เราเฮ็ดผู้เดียวแล้วแต่ข้างในไปพุ้น เราปลูกผู้เดียวเราได้
ก็ได้มาบุญเราก็อยู่กับเมียเนาะ เรามากับไผเสียดเวียก จกกับทนายกับหน้าบ้านก้าบ้านหมู่
สร้างคำตัวบ่มีเมียติ อยากไปทางไหนก็ปล่อยได้เรา
เมียหน่อย คือว่าคือได้ยินว่าสิลำหน้าได้แล้วกะ สิลำหน้ามื้อใดก็ ว่าสิลำหน้าได้แล้วกะ
บ่กล้าคือหากระตุกนี่คือยาวไว้แน่เนาะ
มันนั่น มันถึกน้ำ มันน้ำพุย
บ่ น้ำไหล หนึ่งมา
มา น้ำโคกน้ำหยังเลย
ขี้ฝุ่นเด้ พอละมาเอาล่อแล้วว่าคุยผิวนี่บ่ได้สูตรนั่นน่ะว่า ละมาเอาล่อขี้ฝุ่นหลาย เออ
หลายได้งัวละลาย มันโละไหลลงหันเบิดว่า มันซ้ายไปบ่ ซ้ายไปโลกาจ้างปะ สามคำไปบ่
อยู่ไส
อยู่หน้าโคกนี่ หน้าปานันนี่ไปบ่ หน้าแม่ก่อนนี่
สาม
ตัว สาม เย็นนะบ่ โลกาจ้างสองคน ตัวอันเป็นคนลกป้าเป็นคนมัด หน้าโคกนี่ 3,500 ไปบ่ ไปหาเงินซื้อว่าเติมเงินก่อนหมู่ไว้ได้นี่เนาะ พอได้ซื้อกินซื้ออยู่ ฮะ ไอ้เอ็มเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ของเรียบร้อย แกงหน่อไม้บ่ได้กินเจ้า ใช่ โอ้ สบายบ่รุดใช่ป่ะพ่อ เออ สบาย ได้ หาเชือกดูไหม พ่อแล้วว่าให้เอาเชือกขึ้นไป มีบ่เชือก
นี่ลวดเรียกจะสั่นชิ้นก็ได้นะ
เชือกฟางก็ได้
เออ เชือกฟางก็ได้ สั่งมาใส่พับนี่ ยังกองนึง ยังกองใต้หาได้ทอง
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ ได้อยู่นั่นกะ โอ้ อาชีพว่าแต่ซื้อสีบ่ แจ่มแท้สีเนาะ คักแท้ เอาผลบ่พระ
ตัวนี้สีอันนั้นได้นี่ สีตัว โอ้ เฮือนบ่าวคำเพิ่นมาแต่เฮือนบ่าวอาจ มันเหลือเฮือนบ่าวอาจ ทาบ้านบ่าวอาจ มาหลัง
สีเดียวกันนั้น เดินทางอยู่เฮือนแน่ติ
มันเหลือแล้ว
ป้า เพิ่นมาแล้ว มาแล้วพู้น เฮ้ย ป๊อบ มาห่มพี่ลูก มาเตียงพี่ลูกล่ะ มาพี่ มาพี่ พี่ ขนาดหย่อแท้น่ะ คืออยากนอนแท้น่ะ มาลูกมา ป้าพี่มา อ๋อ สบายดี
สบายดี
แม่มัดผมให้ สบายดีลูก สบายดีลูกล่ะ
แม่มาแล้ว
โดย โอ้ ได้เลยขนมลายที่เฮ้ยนี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเตียงพี่
ไม่ใช่แม่ มาได้แม่นะ
มาลูก มา คืออะไรวะ แล้วแค่เกิดกับเป็นเรื่องอันนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม
ถ้าต้องขายแม่พาให้แม่ตู้นะ
เอามา ป้ามา เอาลูกมาพี่มา แม่ผมเป็นสามแจ็คพอกันเด้อ พอกันเด้อ ให้ลูก เดี๋ยวน้องนะ โอ้ย ใช่ได้เสืองามบ่นะ อ๋อ มีว่าใช่นะ จะว่าใช่ มาแต่เฮือนบ่ เออ เพิ่นให้อ้ายเอ็มจับได้นะ เออ เพิ่นให้อ้ายเอ็มจับ ใส่ลูก ใส่ ใส่ เจน
คอยบายนะเด้อ
เจน
เจนนี่
มัดผมสามแจ็คเลยอันนี้ บ่ลูก ผมสามแจ็คบ่ แล้วงงๆ แท้นี่บ่ บ่ลูก งงๆ บ่ กินบ่ได้ลูก เด็กน้อยกินบ่ได้ลูกเด้อ มันซ่าเด้อ ไปป้ามา โอ้ โต นี่นะป้ากินบ่นี่ ขอบใจเด้อ น้ำสติง
กินบ่ได้
เออ กินบ่ได้ลูก กินบ่ได้ กัดใส่ลูกเด้อ น้าบิวเนาะ มื้ออื่นไปโรงเรียนนะ มื้ออื่นนี่ ลืมแล้วแจ้งนี่บ่
ให้ยินเรียน
ฮะ
อยากไปเรียน
เขาอยากไปเรียน <laughs> เอาลงลูกหลานยัง ใช่ มุดครบขาน้องนั่งน่ะ มุดเนาะ มุดน่ะ มุดเนาะ น้ำมือน้องน่ะ ออกให้น้องหน่อย เห็นบ่ กระโปรงน่ะ เบิ่งดู มุดลงดินได้กี่นี่
มาชม
เปิดมึงดูหาเนาะ น้ำกระโปรงค่ะ
เอามาชมแต่ เอามาชมแต่
เออ กินขนมแล้วลูก เจนมาหาแม่ตู้มานี่
กินบ่
แม่ตู้เข้ามาแล้ว เบิ่งประตูลูกหล่ะ ผู้ เจน เบิ่งลูกประตูเฮ็ดหยังนะผู้นั้นน่ะ
เห็นไหม
เห็นไหมบ่ อ๋อ
เอ็ม
โอ้
เอ็มนี่
เฮ็ดไหม
บุ้ย เย็นเนี่ย บ่กิน บ่กิน เอ็มบ่กิน
ประตูเรางับประตูไว้ก่อนเนี่ย ผุนผ้าเข้าเฮือนเราอะ ว่าโล บักหล่ากินบ่ได้เด้อ ใส่แม่ ใส่ถึงในลูกหล่าเกิบนะ เดี๋ยวเว้ย
อ่ะ อุ้ย เปีย
แม่เย็นให้ยังกินนี่ แม่เย็นให้ยังกินนี่นะ เจะเฮ็ดหยังขมลูก
ไม่เฮีย
เฮ็ดแกงหน่อไม้เฮีย ไผเฮ็ด เจ้าเฮ็ดเฮียบ่ เออ เบิ่งหน้าเจน
ให้กินบ่ได้ ให้กินบ่ได้
เจน เจน ใส่
แบบนี้
เจนนี่ เจนนี่ เพิ่นเอื้อยไปเฮือนได้ปะ อ่ะ เฮ้ย บอก โอ้ เจนเอายังมานี่ลูก หลายแท้นี่ บอก ยังชีพพอเตียงบ่นี่ ปลากระป๋อง บ่ต้องดังฟืนดังไฟ เปิดกินได้เลย บ่ได้กินแต่หึงเด้อปลากระป๋องเนาะ
ตั้งแต่
ยำใส่ชงเครื่องคักๆ ใส่หัวโจกหัวจิไคร้ หมักนาวบีบใส่
นี่คืออยู่ได้
ฮะ
คืออยู่ได้
ธรรมดาอยู่ ยังไคกว่าอยู่ในอยู่
ในความจริงเขาเบิ่งแน่
ขี้ฝุ่นประตู อันนั้นบ่อยากเอาไอ้นางเขาใน ยันว่าขี้ฝุ่นลง
เราไอ้นี่
เนาะเจนะ
นี่นางเลย
ถุงยางยังชีพพอเตียง
เอ้า เออ เอาไปให้บอยเลย
จากนั้น
คือมีแต่ถุงแต่ถุง
อ๋อ เจนนี่ไปใช้ลูกจะแต่งตัวงามแท้นี่ สีชมพูต้องเลยนี่ ดิวหน่อยเอ้ย โอ้ แม่ใบเขาในเขาเบิ่งทางประตูโห ทางสบุนสำรวจเบิดเลย สิกินข้าวแกงหน่อไม้คอม
ไปเอามีดปาดนั่นหน่อไม้
ขึ้นไปเอาเด้อ น้ำหมอยังทำนั่นน่ะ
กลับมาแม่ขอมได้ของนะขอมไม่ดี
แกงลายอยู่ได้ ให้แม่น้องโต้กับถ้วยหนึ่ง แกงโต้ แกงใส่เห็ดปวกแล้วก็อันจิโร่พร้อม ก็โลด ตักมาว่าใส่ปลาแดกให้ว่า
จะแปลกบ่ตินะ พี่แม่ พี่ได้แม่เด้อ
เออ อยากไปแล้ว เออ
ไปข้างในพ่อนะ
ข้างในบ่ลูก ไป ไปข้างใน ไป ไป ไป
เดี๋ยวป้านั่งได้นี่ แม่อันมากินมาบ่ บ่
เฮ้ย
บ่กินนะ
เนาะ ทางน้องบิวมาเฮือนพ่อตู้กับแม่ตู้ โห บิวดิ มานี่ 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 ป้าจะว่าได้ยินข่าวว่าเจ้าไปกรุงเทพบ่ โอ้โห ไปซื้อหยังกรุงเทพนะ
ไปเที่ยวไปดิ่งซื่อๆ นี่แหละ
ป้าไปนำเด้อ ป้าไปนำเด้อลูกเด้อ
เปลี่ยนใจป้าบ่ให้ได้นี่
แต่ว่าเอาซ้ำธรรมดานี่บ่ หรือว่า
อ๋อ พ่อเตียงจะพาไปกรุงเทพบ่ลูกบ่
เอ็มบ่ไป
เอามาให้สร้างผ้าทาได้ว่ะ
ไปก่อน
กูก็ได้โทรมาว่าทาเนี่ย
เพื่อนไป
ป้า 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 มาดิ มาดิ พี่กระโดดมา ป้า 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 ได้ยินว่าน้องบิวสิไปกรุงเทพ ป้าสิมีนั่ง สิมีราคาขนมให้นี่ อ๋อ ขึ้นไล่บ่ ขึ้นเตียงผู้
เอาเลยเบียร์
อ่ะ เอานี่ก็ได้ มันจังเย็นเนาะ เออ บิว บิว มาให้ลูก เนาะ
ไปใช้วันนี้ร้านถามนะ
เออ ลูก บ่ได้ไปไสลูก ไอ้น้องบิวเอ้ย
เอาพี่ลูก เอาพี่ เอาพี่
ดี มาน้องบิวลงมาดิ้นนำพ่อตู้พอดี อ่ะลูกอ่ะ มานี่ มานี่ มานี่
มาอีกแล้ว อันนี้
อันนี้ มานี่
เอาอยู่ นั่งลูก นั่งลูก
เนาะ ทางพ่อตู้อยู่อเมริกา ฝากเงินมาให้น้องบิว เงินก็เอ้ยบิวก่อนลูกเด้อ เด้อ
นมมือลูก นมมือ
อ่ะ นมมือลูกหล่ะ โดย
ขอบใจ
เอ้า บอยนึกมาเอาอ่ะนี่
โอ้ สิไปกรุงเทพแล้วมีเงินได้บาทนี่ได้
บ่ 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 เอฟนะ เออ เอฟหาก็ได้ เอฟเด้อ
บิว ซื้อทุเรียนจุ๊บบ่บาทนี่
เอาลูกเจ้า 2,000 ลูก ทูจ้า
จ้าก่อนเนอะ
เออ มานี่กันลูกหล่ะ มานี่ก่อน นั่งลง นั่งลงก่อน
ขอบใจพ่อตู้ก่อนเนอะ
พ่อตู้ฝากมาให้น้องบิวกับน้องพิงคนละล้านนะลูกเด้อ
โดยค่ะ พ่อตู้เกิน แม่เพชรบ่ พ่อเพชรหรือพ่อตู้แม่เกิน
เจ้าบ่ฮู้ชื่อพ่อเราเทื่อเราโทรมา
พ่อเกินแม่เพชรนี่แหละเนาะ
ที่เจ้าไปหาเราอยู่ซิโนปีกายนี่แหละ
โดย
ที่เรามักเอิ้นข่อยว่าอีบุญ อีบุญ
แล้วก็เฮิงๆ ยังโทรดินำเทื่อนึง
โทรดินำข่อยก็คือกัน โดยโดย
ได้เงินไปซื้อทุเรียนกรุงเทพกินแล้วบาทนี้เนาะ ตะกี้ว่ายันบ่มีเงินไปกรุงเทพอยู่ได้ดิ <laughs> อันนี้มีแล้วเนี่ยเนาะ
พ่อตู้ฝากมาให้น้องบิวซื้อขนมเด้อลูกเด้อ โดย แต่ให้น้องบิวขอบุญขอบคุณพ่อตู้กับแม่ตู้อยู่ต่างประเทศเด้อนางเด้อ
โดยขอบใจ
ป้าก็บ่ฮู้ว่าพ่อตู้กับแม่ตู้เพิ่นชื่อหยัง โทรมาเทื่อก็บ่เคยถามชื่อเพิ่น
พ่อเกินแม่เพชรนี่แหละเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย คือว่าประมาณนี้แหละเนาะ แต่จื่อเพิ่นได้อยู่ โดยเพิ่นนานๆ โทรมาดินนำหลานเทื่อนึงเนาะ โดยต้องขอบบุญขอบคุณทั้งพ่อและแม่หลายๆ เด้อเนาะ ที่ฝากเงินมาให้หลานบิวดี้ ต้องขอบอกขอบใจ ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้อันร่ำๆ รวยๆ เด้อ อายุมั่นขวัญยืน สาธุเนาะ โดย บิวมาพี้ก่อนลูก มาพี้ก่อน
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ได้เงินไปแล้ว เนาะ กะขอขอบคุณขอบคุณคือกันเด้อพ่อเด้อ
จ่ายค่าเทอมเพิ่นมื้ออื่น
บ่ เพิ่มอีกแสนหนึ่ง
เพิ่มอีกแสนหนึ่ง
<laughs> น้องพิงนะ เพิ่มอีก 200,000 น้องพิง
ล้านสองเนาะ
แม่น น้องพิงล้านสอง
เพื่อเอื้อยบิวล้านเอ็ด พ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าจักเดือนใดเพิ่นให้ขึ้นอนุบาล 2 บ่
เดือน 9 เปิดเทอมช่วงเดือน 9 แบบว่าคือทั่วไปเพิ่นเข้าเรียนนั่นเด้ เดือน 9
เปิดนั่นเนาะ
น้องพิงก็เดือน 9
อนุบาล 1
อนุบาล 1 น้องพิงบัดนี้เพื่อ
เปลี่ยนกันเนาะ
ป้า เพื่อสิจบอนุบาลเนาะ 3 ปี พอดี 4 ปีได้น้องพิง เพราะน้องพิงเรียนก่อนอนุบาลเด้
แม่น
4 ปีเลยจังขึ้นฮอด ป.1 ป้า เพื่อสิฮอด ป.5 ข่อยสิบ่หาขายไฮ่ขายนาบ่เนาะวะ
เออ ค่าเทอมก็ ค่าเทอม แต่ว่าขยับขึ้นก็ แต่ว่าขึ้นไปนำบ่ หรือว่าค่าก็ส่ำเก่าบ่
เพิ่นว่าถ้าขึ้น ป. นั่นล้านหนึ่งบ่ คืออันเอื้อยชมพู่น่ะล้านหนึ่งได้
เพราะว่าใหญ่จักคว
ใหญ่ขึ้นจักความได้ ก็ขึ้นกับการเฮียนพร้อมหั่นน่ะ เฮียนพิเศษบ่เฮียนพิเศษ บ่เฮาสิเฮียนภาษาเพิ่มบ่ หรือว่าบ่เพิ่มเนาะ
อันก็เพิ่นว่าว่าเฮียนอันซัมเมอร์ ซัมเมอร์นี่ คือหยังก็คือบ่จัก คือว่าเฮียนพิเศษบ่
จักสิแปลว่าจังใด ข้อย
เฮียนภาษาอังกฤษหยังซี่บ่
แบบเฮียนภาษาเพิ่มบ่ เพิ่นเอิ้นว่าซัมเมอร์ ซัมมี่นี่
เฮียนซัมเมอร์ว่าเนาะ กินอยู่นอนนำ
กินอยู่นอนนำ
เรียนเลย
รับตั้งแต่ 6 ปีขึ้นหา 10 ปี
16 แม่นบ่ 16 บ่
บ่ 16 นี่เพิ่นเปิด ประมาณนี้แหละเนาะ
โดย มื้ออื่นได้ไหมพี่น้อง เพิ่นได้ไปโรงเรียนนะ สองพี่น้องเพิ่น
แม่น ปิดอาทิตย์ปลายเนาะ
แม่น ปิดอาทิตย์
ไปสั้น บาดนี้ โดย คลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ทางสบุญก็มาพอดีว่าพ้อกันอยู่เฮือนแม่ตู้เนาะ เย้ เฮ้ย สวัสดีพ่อตู้ อันไหน ขอบคุณ ขอบคุณพ่อตู้ดู
เอาลูก นมมือ นมมือ ขอบใจเด้อพ่อตู้
ขอบใจเด้อพ่อตู้
แม่ตู้
แม่ตู้
ที่ฝากเงินมาให้หลาน
ที่ฝากเงินมาให้หลาน
ซื้อขนมไปโรงเรียน
ซื้อขนมไปโรงเรียน
ขอให้พ่อตู้แม่ตู้
ขอให้แม่ตู้แม่ตู้
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
ร่ำๆ รวย
ความเจ็บ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้ร่ำให้รวย สาธุ
เออ เก่ง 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 เก่งก็แม่ตู้แล้วนี่ <laughs> ปะเนาะ จื่อละบาดนี้ อ่ะ บาดนี้
หมดหลายนี่นี่
ว่าทางไหนหลาย หมดเล็กน้อยเนาะ ปะ ไปอันนาเที่ยวโลสันติ ไปกรุงเทพฯ ไปกรุงเทพฯ ซื้อนมมาฝากป้าเด้อบิวเด้อ
บ่แล้ว มันสิยากมาเด้อ เอาแน่จังมาเอา
เออ ย่านน้องอยู่
ไปก็สองน้องนี่
ไป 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 เมือกันเด้อพิง อันซ้ายเอ้ย บาดนี้ บ๊ายบาย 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 บิวบิว บ๊ายบาย <laughs> สบายดีเหรอวะ <laughs> จ้ะ เมือแล้ว เอ้ยบิว ไป โอเค ไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เนาะ ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อ ก่อนอื่นก็คนทางพ่อที่อยู่ทางต่างประเทศเนาะ พ่อและแม่ที่ฝากเงินมาให้ทางน้องบิวดี้กับน้องน้ำพิงเนาะ คนละ 1 ล้าน ใบซื้อข้าวต้มขนมพอนะ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ กะพอดีได้มื้ออื่น ไปจ่ายค่าเทอมเพิ่นพอดี ค่าเฮียนน้องพิงเนาะ ของน้องพิงนี่ล้าน 2 ต่อเดือนพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังแบบเป็นห้องดูแลเด็ก อนุบาลเด็กเนาะ แต่เดือน 9 พุ้นแหละเพิ่นจะได้ขึ้นอนุบาล 1 แต่เอื้อยบิวสิขึ้นอนุบาล 2 เนาะ โดย ปะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่สู่คน ที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดย คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี